ครับผมทดสอบบินเบื้องต้นนะครับผมนะฮะก็ กับอาการ
ทำไมเป็นไง
รวนๆนะฮะก็
คน
คนรวนๆนะครับผมกับรีโมท T8J นะครับผมตัวนี้เป็นไซส์500นะครับ EC 135ไซส์500ติดตั้งกล่อง GPS H1 นะฮะ H1 นะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบบินกันนะครับ นะฮะ arm ออก5วินะครับผม
1 2 3 4 5
แล้วก็เร่งไว้ตรงกลางแล้วก็สตาร์ทเครื่องตรงนี้นะครับ ถอยหลังมา ถอยเยอะๆ
เพื่อความปลอดภัย
รอให้ หมุนสุดเสียง ฟังนะฮะ สุดเสียงแล้วใช่ไหมครับ เราก็เร่งขึ้นไป1ขีด จากนั้นเอาคันเร่งไว้ตรงกลางนะฮะ เขาก็จะล็อกตำแหน่งและล็อกความสูง เห็นไหมครับ ในขณะที่บินอย่าเอาสวิตช์ตัวนี้ดันขึ้นนะฮะถ้าดันขึ้นปุ๊บเครื่องดับทันทีเลยนะฮะ
น้ำมันก็จะตกทันที มันจะเกิดความเสียหายแก่เราได้ ปิดไฟแล้ว
ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เลยใบหางไม่ได้เอามาเปลี่ยนนะ ก็อยู่ในช่วงปรับเซตนะครับผมกับลำนี้นะฮะ
เอามาเทสเบื้องต้น
ก็ จะแกว่งๆหน่อยฮะ ต้องเพิ่มเกณฑ์อีกนิดนึงนะฮะ จะรู้สึกว่ามันยังเขย่าเขย่าอยู่นะฮะ เราเพิ่มเกณฑ์อีกนิดนึงนะฮะ ก็ จะดูว่ามันหายเพี้ยนหรือยังนะฮะ เขาจะแก้ไขได้อยู่รู้ละ <coughs> นะครับผม
อยู่ในช่วง ปรับเซต อันนี้เอามา ทดลองใช่ไหม
อันนี้จะบิน อย่างนี้นะฮะ
เลข8
360 360 บิน360องศานะฮะ
ไม่ใช่เลข8เหรอ
ไม่ใช่เลข8เลข 8 ก็ตั้งได้
ตั้งได้ด้วยเหรอ
โอ้ขยับหน่อยนะฮะ เกณฑ์มันอ่อนไปนะฮะเดี๋ยวไปเพิ่มเกณฑ์นะ มันจะเขย่าเห็นไหมมันเขาเรียกมันตรงเตงนิดนึง เดี๋ยวเพิ่มเกณฑ์ก็จะนิ่งปกตินะฮะ อันนี้คือบินเลข8นะครับผม
อ๋อ
เขย่าหน่อย เขย่าหน่อยนะ
มันเป็นเพราะอะไรเกณฑ์มันแข็ง
เกณฑ์มันน้อยไป
อ๋อเกณฑ์มันน้อยไป
ยกเลิกฮะยกเลิก
ยกเลิกก็บินเอง
อ๋อลืมไป พอเรายกเลิกต้องดันลงให้สุด ตัวนี้มี2จังหวะ1 2 3จังหวะนะมี3จังหวะ
ต้องลงที่จังหวะไหน
ลงจังหวะ ตัว E ด้านล่างสุดก็คือหยุดการทำงาน
ของ GPS
ระบบ บินออโต้
โอ้ พูดผิด sorry
นะครับผม เดี๋ยวเพิ่ม gain อีกหน่อยนะมันเขย่าเขย่านิดนึงนะ
ต้องไปเพิ่มที่คอมเหรอ
ใช่ต้องเพิ่มที่คอม
มันไม่เอาคอมมา
มัน ต้องรื้อ body ออก พอเราเซตทีหนึ่งเราต้องรื้อออกจาก body เขาครับ เพื่อที่ทำการใช่เซตทีรื้อที
เซตทีหรือที
จะยากนิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็ดับเครื่องนี้ ก็ กับอาการที่มันรวนๆเพี้ยนๆนะ ก็แก้ไข ได้แล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแค่เซตให้มันบินนิ่มนวลแค่นั้นเองนะครับผมนะ
ครับ
ก็ใช้เวลานิดนึงครับผมกับอาการที่มันเพี้ยนๆนะ ก็โอเคหายเพี้ยนแล้ว
คนหรือหอ
ทั้งคนทั้งฮออะไรเพี้ยนพอกันเลยครับตอนนี้ <laughs> นะครับ
ค่ะแล้วเรากลับไปลดเกณฑ์เพิ่มเกณฑ์
ไปเพิ่มเกณฑ์
ไป
ก็เดี๋ยวจะมาบินให้ชมอีก นะครับผมนะคอยติดตามไว้นะครับผมกับ
ครับ
EC 135ไซส์500ลำนี้นะฮะ
ติดตามได้ที่ไหนอ่ะ
คอยติดตาม ได้นะเรื่อยๆนะครับผมจนมันบินสวยงามนะ คอยติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมนะ
ต้องเข้ายังไงอ่ะ
เดี๋ยว พรุ่งนี้มาบินอีก มาบินให้ชมอีกนะครับผม
ชื่ ออะไรอ่ะ
ฮะ
อยู่ชื่ออะไร
สมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปากช่องนะครับผม YouTube นะฮะ กดติดตามรับชมนะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
นะครับผมเดี๋ยวมาบินอีกทีหนึ่งนะฮะอีกที2ที3ที4ที
ค่ะ มา
5ที นะฮะ
ดูต่อไปว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง
EC 135ลำนี้นะครับผมกับอาการที่อันนี้ถือว่าไฟแรกแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ลอยๆตัวอยู่ที่บ้าน
อันนี้ไฟแรก งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูไฟสอง
ไฟ2ไฟ3พอดีแบตมีก้อนเดียวเดี๋ยว
โอเค
ไม่ได้ชาร์จมันมีอีกแหละแบตแต่เรายังไม่ได้ชาร์จ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามไฟสองกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตาม
EP 2
ไฟ 2 EP 2นะครับผม
EP 2นะคะ
ครับสวัสดีครับ